ปาลินผักบุ้งและแดมเบอร์ตะลุย kidzoona
ปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
ผักบุ้งอยากเล่นอะไรก่อน
พี่เตอร์กับว่าหญิง
อ๋อแดมแดมเหรอครับ
ไปแชมป์ลูก ไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยเข้าไปเลย
สี
อ๋อระบายสีโอเค จะเล่นอะไรก่อนใน kidzoona ครับ
เดินกันไปด้วยกัน
ไปดูกันโอเควันนี้จะเปลี่ยนชุดเป็นอะไรคะ โอ้โห ปาลินใส่เสื้อสีอะไร วันนี้แม่ค้าใส่ชุดสวยมาซื้อมาขายของนะทุกคน อ๋อวันนี้คุณลูกค้าจะเอาเค้กอะไรครับ แม่ค้าวันนี้แม่ค้าใส่ชุดสวยจังเลย แม่ค้าทำเค้กสตรอเบอรี่เสร็จหรือยังโอ้โหวันนี้ชุดแม่ค้าสวยจังเลย โอ้แม่ค้ามีคนช่วยแล้ว โอ้โห อันนั้นแม่ค้าสองคนนี้ใส่ชุดสวยจังเลยนะวันนี้น่ะ ไปไหนมาแม่ค้าสองคน โอ้โห อันนี้คือลูกค้าได้กี่อย่างแล้วลูกค้า โอ้ ขนมเค้กสตรอเบอรี่ แม่ค้าอย่าลืมเอาตังค์ด้วยนะ แม่ค้าผักบุ้งทำเค้กกีวีให้หน่อยค่ะ โอ้ ทำเค้กกีวีกับแม่ค้าปริน โอ้โหได้แล้วกินแล้ว โอ้โห
อร่อยจังเลย แม่ค้า ใส่เค้กให้หน่อย
โอ้โหวันนี้มีลูกค้าเยอะแยะเลยแม่ค้าสองคนจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหอันนี้แม่ค้าเสร็จหรือยังคะ ช่วยกันนะแม่ค้าสองคนทำให้ทันนะลูกค้ามารอเยอะแล้วเนี่ยมีลูกค้ามาต่อแถวสองคนแล้วเนี่ย โอเค น้ำชา ใช่ไหมคะ โอเค โอ้ย
อย่าลืมเทด้วยนะคะ
อะไรนะคะ
อย่าลืมเทด้วยนะคะ
อย่าลืมเทโอเคโอเคลูกค้าจะกินแล้ว ลูกค้าเทน้ำก่อนนะ โอ้โหอ่ะมาโอ้โหอร่อยมากเลย ซูชิล่ะ โอ้โหซูชิตั้งสองจานเนี่ย โอ้มาอีกแล้วซูชิมาอีกแล้วซูชิแม่ค้าปาลินโอ้ย ตกแล้ว <laughs> ตกแล้วก็ไม่ต้องกิน
มันกินได้มันเป็นของเล่น
อ๋อมันกินได้เป็นของเล่นเองโอเค
ทุกคนทุกคนร้านข้างๆนี่คือร้านซูชิของพ่อค้าแดมเปอร์นี่เอง ไปอุดหนุนซูชิพ่อค้าแดมเปอร์กันครับทุกคน วันนี้มาเล่นเป็นบทบาทพ่อค้าเลยนะน้องแดมเปอร์
นี่หมามีจะเป็นคนซื้อนะปารีเป็นคนขาย โหวันนี้จะขายอะไร โอ้โห เดี๋ยวนะเป็นเจ้าของร้านซูชิด้วยเหรอ มาแม่ค้าสองคนแม่ค้าผักบุ้งกับแม่ค้าปารินเนี่ยเป็นเจ้าของร้านซูชิด้วยเหรอ เอาซูชิหน้ากุ้ง2 อันค่ะ เอาน้ำชาด้วยน้ำชาด้วยใส่น้ำชาให้ลูกค้าด้วย โอเค ขอบคุณค่ะอุ้ยน้ำชาอะไรคะ โอเค
กาแฟ
น้ำชากาแฟขอบคุณค่ะอันนี้ได้ซูชิแล้ว
Hickory dickory dock.
ขนมเค้กใกล้เสร็จหรือยังครับไม่ใช่โอ้ยลืมซูชิแม่ค้า ลูกค้าหิวแล้วเนี่ยลูกค้ามานั่งรอตั้งหนึ่งคนแล้ว เสร็จหรือยังเอ่ย โอ้โหแม่ค้าร้านนี้ขมักเขม้นมากเลยทุกคนใส่ชุดก็สวย
Clock struck two, away she flew.
โอ้โห เสิร์ฟลูกค้าแล้วหนึ่งจานเหลืออีกหนึ่งจานค่ะ
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three.
เสร็จภารกิจร้านนี้แล้วไปร้านขายดอกไม้กันต่อครับทุกคน
แม่ค้าไปช่วยหน่อย อ๋ออันนี้เป็นลูกค้าอยากได้ดอกไม้สีอะไรคะ
Dock.
แม่ค้าลูกค้าอยากได้ดอกไม้สีชมพูมีไหมคะ โอ้โห เอาอันไหนคะ สีชมพูโอ้โหให้3 ดอกเลยเหรอ โอ้โห ดอกไม้สีชมพูให้ลูกค้าค่ะ
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ฉีดดอกไม้ก่อนฉีดดอกไม้ก่อน ทำช่อให้ลูกค้าเสร็จยังครับ
The hen pecked at the clock.
จัดช่อให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวนะลูกค้าผักบุ้งรอก่อนนะ
Hickory dickory
ให้แม่ค้าจัดช่อก่อนนะ ไม่เหี่ยว
dock.
Tick tock, hickory dickory dock, tick
อ๋ออันนี้เป็นลูกค้าอันนี้เป็นมาช่วยแม่ค้าแล้วเหรอ
Dock, tick.
ช่วยกันทำเลย ตกแต่งพวงมาลัยให้ด้วยนะลูกค้าอยากได้ดอกไม้สีชมพูแล้วก็พวงมาลัยหนึ่งพวง ปาลินจัดดอกไม้สีชมพูส่วนแม่ค้าผักบุ้งจัด พวงมาลัยนะ ลูกค้าปล่อยรออยู่ ลูกค้าปล่อยกำลังโมโหอยากได้แล้ว โอ้ช่อดอกไม้จะเสร็จแล้วโอ้โหอันนี้ก็แม่ค้าผักบุ้งนี่ขมักเขม้น ทำพวงมาลัยอยู่นะ แม่ค้าปาลินทำอะไร
Oh no!
โอเค ไหนแม่ค้าผักบุ้งพวงมาลัยเสร็จยังคะ โอ้ไปช่วยโอ้โห โอ้ขายได้แล้ว โอเคจ่ายตังค์ด้วยนะลูกค้า อันนี้ค่ะแม่ค้าผักบุ้งขายด้วยค่ะ แม่ค้าเอาตังค์ใส่เก๊ด้วยค่ะ อย่าลืมเก็บตังค์ด้วยนะคะแม่ค้าสองคนน่ะ โอ้วันนี้แสดงว่ามีลูกค้าเยอะใช่ไหม โอ้โหช่วยกันเป็นหัวละวิ่งเลย โอ้โหสวยยังสวยยัง ฉีดด้วยฉีดน้ำด้วยฉีดน้ำด้วย ทำกลวยดอกไม้แล้วเหรอ กลวยดอกไม้เสร็จหรือยังกลวยดอกไม้เสร็จหรือยัง โอ้ดอกไม้สีอะไรปาลิน ผักบุ้งดอกไม้สีอะไรคะ อ๋อสีฟ้ากับสีเหลืองโอเคค่ะ โอเค ลูกค้าจ่ายตังค์หรือยัง ต่อไปต่อไปโอ้โหอันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ เอาตังค์ใส่เก๊ด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย